เฮียมันน้อย
กดปากอาวุธ
พี่ไม่ใช้ปืนนะ
มาจริงโลออก
ไอ้นาย
ไม่ใช้ปืนวะเฮีย
รถไปรถรถปืนรถปืนรถ
ข้างหลังพี่เหลือง
ล้มล้ม
ปล่อย
ล้ม
ปืนล้ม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 เอาปืนคนหนึ่ง
ไอ้ปืนล้มแล้ว
เอาปืนคนหนึ่งเอาปืนคนหนึ่ง
ปืนคนนึง
ไอ้แบบปืนคนหนึ่งเอาปืนล้มไอ้คุณมาตีปืนคุณมาตีปืนคุณมาตีปืนชุบปืนชุบไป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 
อุ้ยเอา
โอ้ยเดี๋ยวลองซ้ายไปไหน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 
ฮะคุณล็อกศพนะ
ล้มล้ม
ชุบไปแมนดิเพื่อน
อ้าวแล้วทำไมคราวนี้ไม่ยิงอ่ะ
ไปดิ
อะไร
กูโดนนะเฮ้ยข้างหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้ากู พี่ สวย โง่ ลองนั่งไปดิไอ้เหี้ยน่ะ
เฮ้ยปืนล่วงไอ้เรื่อง
กูโดนยิงไม่พักเลย
ยิงไม่หยุดเลยยืนเฉยๆยิงไม่หยุดเลย
ไม่นะ
นู่น
ยิงได้ปะ
เหลือเชื่อ หาไม่เจอแล้วไปช่วยเพื่อนเถอะ เพื่อนโดนอุ้มไปคนหนึ่งนะ
เอาไปทำคดี เอาไปทำคดีเลยเอาไปทำคดีเลย
พี่โท อยู่ในรถนะ
ไม่ก็ใครที่มี แล้วไง นั่นแหละลากลากลาก
ผมเพิ่งเกิดผมเพิ่งเกิดอย่าเพิ่ง มึงครับใจเย็นนะ
เหลือง
พาขึ้นรถหน่อยดิพี่ไอ้เกียร์พากลับเถอะตำรวจมาเยอะขนาดนี้แล้วกลับเถอะ
ตำรวจ
ชุบแล้ว
ไปหาพี่หลงก่อนพี่กูอยู่ไหนวะ
เกียร์เข้ามาเลยพี่เดี๋ยวผมเอาไปทำเลย
คุณตำรวจครับอย่าล็อกศพได้ไหมอ่ะมันชุบไม่ได้อ่ะ
ไม่ตาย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 
กดให้เขาเอาเพื่อนออกไปให้เขาเอาเพื่อนออก
คุณตำรวจจะล็อกศพทำไมครับเนี่ย เอ้า
ล็อกศพผมแล้วผมตายอ่ะผมโดนล็อกมือตายอ่ะ
เขายังตีกันต่อเลยตรงนู้นอ่ะตรงที่กดตังอ่ะ
โอ้ยผมก็เชื่อว่ะ
ตายพี่ตายตายตาย
เออเร็วเร็วเร็วไปเลยน้อง เร็วดิ
เฮ้ยนี่นี่นี่อุ้มศพอุ้มศพคนนึง
ตีมัน
ไหน
ตีมันตีมัน
ไปไหน
เกิดโดนยิง
โทนี่โทนี่
ขึ้นรถขึ้นรถ
โทนี่โทนี่
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นมา
ไปด่วน
รัวขาเขาหิวอะไรไม่รู้
ไอ้ซันขึ้นรถซัน
ไปด่วน
ไปเลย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 
ผมโดนยิง
ตำรวจครับอุ้มศพครับ
ลงรถปล่อยศพเลยถ้ายิงอ่ะเนี้ย
ปล่อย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 แปดไอแปดไอแปดแยกให้แปดหลุดเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย ถามจริง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย
ตายปะเนี่ยคุณ
มาขึ้นรถมา มาขึ้นรถมา
ขึ้นรถขึ้นรถ
ปลดแล้ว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 
ช่วยเพื่อนบัง ดูก่อนบังบังอยู่นี่ก่อนวะบังไปหาเล่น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 ปวดแขนแล้ว
เจ้ารถป่วยสัตว์ให้เด็กเหี้ยฮะยัดแม่ มีแค่ปืนนี่เหี้ยโก ป่วยไปไหนอะยิง
ล่วงปืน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 ล่วง
เอาดิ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 
แก๊สพิษ
ไอ้เหี้ยแล้วอุ้มแม่งมาด้วย อุ้มมันมา
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจหลังตำรวจหลังหลัง
ระวังแก๊สไม่ตายติ๊บ ขึ้นรถมันดิขึ้นรถมันดิติ๊บขึ้นรถมาขึ้นรถมันเลย
ข้าม ข้ามมันข้ามแล้ว
มันไม่ตาย
ไม่ตาย
ขึ้นรถมันมา
เออ
ขโมยรถแม่งไปเลยออกมา ไล่ดิไล่ดิ
OVER แยกดิ OVER แยก
เฮียนั่นล้ม
ตำรวจล้ม
แกน้ำตา
ขึ้นรถก็ได้วะ
รถอะไร ตามเลยตามเลย
หมอบัมได้
คือเขาไม่ยอมแยกเขาไม่ยอมแยก เล่น
ตัวนี้มันตายแล้วตัวนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ขึ้นไม่ได้ครับอุ้มออกมา
ยิงหน่อยดิยิงหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
แม่เพิ่มเลย
มาเอาศพคนนึงมาเอาศพคนนึงอยู่กู
ยิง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  ล็อกล็อกไอ้เอ้ยอย่ายิงล็อกไอ้แปดล็อก
ล็อกกัน
ไม่ได้โดนล็อกครับมือไม่ได้โดนล็อกครับ
ไม่ได้โดนล็อกแขนครับปล่อยน้องผมด้วยมือไม่ได้โดนล็อกนะ
เฮ้ยผมปลดแล้วผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะปลดอุ้มหน่อยดิผมปลดไปแล้วอ่ะ
อะไรนะ
พี่บุญส่งพี่บุญส่งมา
คุณพี่คุณ
ไอ้แปด
นี่ปล่อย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 กูช่วยปล่อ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 ย
ปล่อยศพเลยพี่เอาไม่ได้แล้วปล่อยเลย
ศพเลยครับพี่
ปล่อยศพไปเลยพี่
ปล่อยแล้วล็อกศพแล้ว
ปลดแขนหน่อยดิ
ไปปะให้มัน reset
พี่เพื่อนเราโดนอุ้ม
พี่หลงเอารถตัวเองมาพี่หลงเอารถตัวเองมาพี่หลงพี่หลงเอา
แล้วปลดแล้วปลดแขนผมแล้วดิ
พี่เผือกตรงไหนโดนอุ้ม
มานี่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 ลงรถได้ไหม
ลงไม่ได้ครับ
ปลดแล้วออกเลยนะปลดแล้วออกเลยนะ ปลดแล้วออกเลย
ถ้าเพื่อนผมไม่อยู่ผมก็ไม่อยู่แล้วล่ะครับ
โอเคครับโอเคปลดแล้วออกด้วย ปลดให้แล้วนะ
เอาครับ
ศพเลยทีรีไปศพ
พี่ปล่อยศพไปเลยไม่ได้แล้วปล่อยเลยมาเรื่องนี้
ขอหารถก่อน
ใส่แก๊สมีแก๊สปาแก๊ส
ลองตายลองตาย
พี่หลงมาพี่หลงมาอุ้ม
ไปเลยเดี๋ยวกูชุบเองไอ้บิลลี่อ่ะ
มือให้หมดเลยเขาไม่ยอมแยกอย่าปลดข้อมือล็อกให้หมด
รถมาบัง
อย่าทับศพอย่าทับศพ
ตำรวจไม่เอาแล้ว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 ครับไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ ครับออกแล้วนี่กำลังวิ่งออกแล้วครับกำลังวิ่งออกแล้วครับ
จากพื้นที่ครับไปออกจากพื้นที่เลย
เอาขึ้นรถมา
รถมา
ออกจากพื้นที่ไปเลย
คุณ
รถ
รถแยกตำรวจ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถมาเพื่อนขึ้นรถมาแยกตำรวจเขาหน่อย ปลดคันนี้หน่อยพี่มาปลดหน่อย ตั้งหน่อย
เฮ้ยเราพลิกหมดเราพลิกหมดเราพลิกหมด หลบดิยาอ่อน
พี่ตามดิ
ไม่เอาไหม
ยิงกันแล้วครับ
ถอยครับ
หลบก่อนครับ ทำครัวลำยาอ่อนปะ
เอาตำรวจ
อ๋อโคตรเยอะแล้วน้องไม่เห็นด้วยอ่ะ อะไรมีปัญหาอะไรเนี่ย บังหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
โทร
ว่า
กูได้ตัวมาคนนึงแต่มันโดนล็อกแขนอยู่บนรถกู
โดนล็อกแขนอยู่รถมันก็ลงน้ำดิ
นะ
ลงน้ำก็ตายแล้ว ตอนนี้กูหาบังอยู่บังหาไม่เจอกูหาบังไม่เจอเนี่ย
ปล่อยเลยใช่ปะ
แค่นี้วะกูหาบังก่อน ไอ้เหี้ยหาไม่เจอวะอ่ะ
ว่าไงฮัลโหล
ไอ้เต้มึงมากระดาษม่วงดิ
กระดาษม่วงเหรอได้กำลังไป
ข้างในข้างในหน้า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 ลงเลยเอาเลยเอาเลย เอาตัวหน้าด้วยเอาตัวหน้าด้วยคุณขึ้นรถมาขึ้นรถมา ตามไม่ทัน
ถ้าผมเป็นมันผมจะเอารถลงน้ำ เอาแม่งดิมันเอาบังหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
เข้าทีละคนได้ป่ะเข้าทีละคนป่ะ
ล็อกรถด้วย
ส่งให้หลงเข้าเดี๋ยว
ปล่อยพี่ติ๊บ สันตีเลยเพื่อน
ตอนตีเลย เอาแล้ว ตีเลย
ขึ้นรถคนนึงดิไปขึ้นรถคนนึงดิใครที่จะอุ้มอ่ะ ใครที่จะอุ้มไปเลยไปเลยไปเลย
ผมว่าปลดมือก่อนนะไม่งั้นมันอุ้มไม่ได้นะพี่สลบ
เบิกเรือเลยไปเบิกเรือเลย
ไม่มีที่ปลดมือมีปลดมือปะล่ะ
ตรงนี้เบิกได้
สลบแล้วตายเลยสลบแล้วอุ้มได้เลย
อุ้มมันอุ้มไม่ได้
อุ้มไม่ได้
สลบแล้วอุ้มไม่ได้ใจเย็นพี่มันขึ้นรถมาไอ้สัตว์เอาขึ้นรถมาดิ เออมันขับไม่ได้แล้ว
ใครไปล็อกรถมันอ่ะ
อ้าวเด็ดมากกูเลยชื่อ
ไม่มีคนปล่อยมือมัน
กูเลยเชื่อเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูเสื้อ
หลังรถไม่ได้
กูเสื้อสุดใจนายตัวเขียวจริง
ขอโทรศัพท์เครื่องนึงดิใครมีโทรศัพท์เครื่องนึงวะ
เรื่องอะไร
498น้อง498
พี่แต่บางหายไปอ่ะบางหาย
เออ ทำไมให้ของไม่ได้อ่ะ อ๋อไอ้ที่ตัวกูบ้า498เท่านี้ของไม่เลย โทรศัพท์โอเคพี่กดเรือให้ตี
รอดหรอคันนั้นอ่ะ
ใช่เลย
รีกูป่ะพี่
ดีกูพี่
เกี่ยวเลยโรงพยาบาล
เนี่ยซอยเมื่อกี้เนี่ย แต่ไม่รู้มันเอากลับไปหรือเปล่านะ
เอากลับไปแล้วใช่หรอ
แล้วบังอ่ะบังช่วยได้ใช่ปะ
ไม่รู้
ถ้าไม่ได้โดนปลดแขนมันก็ทำมันไม่ได้อยู่ดีได้ศพอุ้มไม่ได้ ถ้าไม่ชุบขึ้นมาใหม่แขนก็ยังล็อกเหมือนเดิมเนี่ย
เหรอ
ว่าไง
กูที่แหกปากบนรถ
คือ
กูด้วย
มึงอยู่ไหน
ขอซ่อมรถแป๊บนึงขอซ่อมรถแป๊บนึง
เฮียบิลลี่มาเฮียเฉินมาแล้ว
อยู่ไหนเอามึงอยู่ไหน
ไปแล้วตำรวจแม่งยิงตำรวจมาเลย
คือไงไปที่มาเฉยมาคือตำรวจเอาไปแล้ว
เออก็คือยิงมันตกรถใช่ป่ะแล้วทุบอยู่ตำรวจแม่งมาเลยเข้าพื้นที่เลย
อ๋อ
นี่ขนาดล่ากออกมานอกเมืองชานเมือง
อันนี้เราใครอุ้มอยู่มึงรี regroup อ่ะมึงรีบมาเจอรวมเถอะ
เอาไว้โทนี่
อยู่ไหน
เออกำลังไปโรงพยาบาล
โอเครวมโรงพยาบาลพี่
ตอนพี่ไม่ได้ลงโรงพยาบาล
รวมไหนรวม
รวมโรงพยาบาลรวมโรงพยาบาลพี่ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โอ้ยฟันหนักเลยกู
พวกเรามีใครอุ้มปะหรือมีจะโดน
ไม่รู้อ่ะ
มีแต่โดนนะ
มีคนเอาไป
บอกว่าเราอย่าเพิ่งไปก่อนให้ตำรวจไปไล่คนโดนอุ้มดีกว่าต่อ เคสน้อยน่าจะรอด
นอนเตียงก่อนนะถ้างั้นอ่ะ
นอนได้พี่แป๊บนึง
ผมดูดคีว่ะพี่ชุบขึ้นมาผมโดนต่อ
ผมก็ดูคีเหมือนกันนะเนี่ย
เอดีกู10 อันหายหมดเลยแม่ ไอ้สัส
เฮ้ยเฟียพี่สายซับ
ชุบมาดูชุบมาดูคี
พี่หมดเนี่ยไอ้432 432
ขอไปอันหนึ่งเดี๋ยวพี่ไม่มีเลยสักอันอ่ะ
พี่มี4 อัน
นอนโรงพยาบาล
ช่วยเหลือเปล่าพี่
ใครมีไอดีเยอะแบ่งตีไว้หนึ่ง
พวกมันอยู่ตู้เพื่อนเราโดนอุ้มไปคนหนึ่งกูเห็นจำตาเลย
คนหนึ่งก็ปล่อยปะ
พี่เหลืองติดคุก
แค่เคสเดียวตอนนี้ผมว่าเราอย่าเพิ่งไปโบกเร็วดีกว่าให้เคสมันโดนรอบ
จริงพี่ว่าเคสเดียวเคสเดียวเคสเดียว
ตอนนี้หรออุ้มอยู่นะ
เราอย่าโบก
อุ้มกันเหรอ
ตอนนี้หรออุ้มอยู่
ขออีดีหน่อยได้ปะ
ทั้งสองเคสป่ะ
จะได้คนเดียวไม่มีใครอุ้มเลยเหรอ
ใช่
มิดบอกว่าเห็นคนนึงแต่ไม่กล้าเดินออก
เมื่อกี้อุ้มไปแล้วพี่แต่ไอ้เหี้ยจรวดรถตำรวจมาทักมาพอดีผมเลยปล่อย
โดนอยู่แล้วเหรอ
เออไม่เป็นไร
ผมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้
ต้องแบ่งเพนป่ะ
ตอนมากับไอลานะ
ไม่มีโทรศัพท์ว่ะดาแชทใครดาแชทอ่ะ
เพนมีใครมีป่ะเราแบ่งกันก่อนป่ะหรือ
มีใครจะเอา
กูหมดแล้ว
ไม่ไปเอาที่สภาได้ไหมไปเอาที่สภาได้ไหม
ไม่พี่ให้มาหมดแล้ว
สภาหมดแล้วอยู่ที่ตู้ผม
ไอ้คุณเรียกอะไร
432
อ่ะ AD อ่ะปั๊มไม่
ต้องการ AD
ไม่มี AD ไม่มีมีแต่เพลงที่
AD มีแปดมีแปดกูมีแปดนี่
ล็อกพิกอะ